สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็มาทักทายกันก่อนนะครับ ก่อนจะมาดูสูตรสิบล่างเฮงๆนี้นะครับ ก็มาทักทายกันก่อนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เข้ามาแต่เช้าเลยนะครับ เข้ามาแต่เช้าพอดีมีโอกาสมีเวลาก็ รีบเอาสิบล่างเฮงๆมาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันก่อนนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาอยู่ประมาณ สิบเจ็ดงวดนะครับ สิบเจ็ดงวดก็จะหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ หลุดก็งวดที่ออก เก้าหนึ่ง นะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็จะได้ เจ็ดหกห้า นะครับ เป็นงวดที่สิบแปดนะครับ งวดที่สิบแปดนะครับ ก็เข้ามา สิบเจ็ดงวดนะครับ สิบเจ็ดงวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ สิบล่างเฮงๆนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออกอะไรนะครับ ออกอยู่ที่ หนึ่งเจ็ด ใช่ไหมครับ หนึ่งเจ็ด ก็จะมาเข้าอยู่ ตัวนี้นะครับ เลขเจ็ดนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับ ก็งวดนี้ก็ ผ่านนะครับ เห็นไหมครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลขเจ็ด ผลก็ออกอยู่ที่หนึ่งเจ็ดที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ สิบแปดงวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับนะครับ ก็ส่วนมากจะเข้าอยู่ที่หลักสิบเยอะนะครับ หลักหน่วยก็จะมี ที่เข้าหลักหน่วยก็จะมี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้า ห้างวดนะครับ เข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ห้างวดนะครับ หลักสิบก็จะเข้าเยอะนะครับ ก็ถือเป็นสิบล่างเฮงๆนะครับ เป็นตามสูตรนะครับ ที่ผ่านมาก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ เลขเจ็ดนะครับ แล้วงวดนี้นะครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนกันบ้างนะครับ นะครับ สูตรสิบล่างเฮงๆนะครับ ก็ เอา มาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางอีกนะครับ สิบล่างเฮงๆนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ ทุกๆข้อมูลไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก่อนจะนำตัวเลขไปใช้จริงก็ให้เพื่อนๆและ สมาชิกก็ พิจารณาให้รอบด้านนะครับ ก่อนจะนำไปใช้จริงนะครับ ตัวเลขไม่แน่ไม่นอนนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็ สูตรก็มาลุ้นเลยนะครับ มาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก่อนอื่น เพื่อนๆหรือสมาชิกที่เข้ามาชมใหม่ ถ้าชื่นชอบ วิธีคิดวิธีคำนวณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะ แจ้งเตือนไปหานะครับ เพื่อจะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับว่าคลิปนี้ จะได้ตัวไหนกันนะครับ สูตรผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ สูตรนะครับเห็นไหมครับที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาก็มาเข้าอยู่ที่เลขเจ็ดใช่ไหมครับที่ผ่านมา ผลก็ออกอยู่ที่หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็มาเข้าอยู่ชุดนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เลขเจ็ดก็ผ่านนะครับงวดนี้นะครับนะครับ ลุ้นต่อเลยนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆ สูตรคิดแบบง่ายๆนะครับ ไม่สลับซับซ้อนอะไรมากนะครับ แต่ก็เข้า มาหลายงวดแล้วนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งสามตัวหน้า ครั้งที่สองครับ ตำแหน่งสามตัวหน้าครั้งที่สองครับ ก็คือ เจ็ดหกสามนะครับ วันที่ผ่านมาก็ออกหนึ่งเจ็ดใช่ไหมครับ สองตัวบนก็ออกอยู่ที่หนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เลขทำไมออกมาแบบนี้นะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ใครถูกก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ลุ้นดูครับว่า เจ็ด หก สามนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเจ็ด หก สามก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ก็วิธีคิดวิธีคำนวณก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเลขสามนะครับ เลขสามนี้เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ แล้วก็ นับลดแต้มลงนะครับ ก็เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ได้สาม ลดลงแต้มนึงก็เหลือสองนะครับ ลดลงแต้มก็เหลือหนึ่งนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้สาม สอง หนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้สาม แล้วก็ สอง หนึ่งนะครับ ว่างวดนี้จะมีตัวไหนมานะครับ ระหว่างสามแล้วก็สองและหนึ่ง ตัวไหนจะมาก่อนนะครับสาม สอง หนึ่งนะครับ นะครับ สิบแปดงวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับที่ผ่านมานะครับนะครับ เข้ามาสิบแปดงวด แต่ก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ออกอยู่ที่เก้าหนึ่งนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามาสิบเจ็ดงวดรวดนะครับ งวดที่สิบแปดก็เดินหน้าต่อนะครับ แล้วก็มาหลุดตรงนี้นะครับเก้าหนึ่งผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่เก้าหนึ่งนะครับ สิบล่างเฮงๆนะครับงวดนี้จะมาตัวไหนกันนะครับ ระหว่างเลขสามเลขสองเลขหนึ่งนะครับ สาม สอง หนึ่งจะมาตัวไหนกันนะครับ ก่อนจะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ก็โปรดพิจารณาให้รอบคอบนะครับ วิเคราะห์และพิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับ ก่อนจะนำไปใช้จริงนะครับตัวเลขไม่แน่ไม่นอนนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเพื่อนๆ ผมทำมาเพื่อ เป็นแนวทางให้นะครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับที่จะนำไปใช้หรือไม่นำไปใช้ ถ้าเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ทุกๆท่านไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านไปได้นะครับ ก็ไม่ได้มาบังคับ ให้ตัวเลข อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ อยู่ที่ตัวท่านนะครับที่จะนำไปใช้จริงหรือว่า ไม่เอาไปใช้ก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ มีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ